สวัสดีครับผม กินเข่าท่งฟาร์มนะครับ มาอีกแล้ว ผมมื้อนี้พอดีมื้อเช้าเนาะ ก็ไปเก็บผักหวานมา ได้เทิงภูมาได้หัวกอยมาหน่อยหนึ่ง ก็เลยสิมาเฮ็ดไอ้หม่ากอยนะครับ หม่ากอย นึ่งกอยนะครับ กอยเอาแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะครับผม ก็คือกอยนี่ มันก็มีลักษณะของเป็นพวกเบื่อเมาเนาะครับ เบื่อเมา เราก็ต้องมาแช่หรือหม่าไว้นะครับ ให้ไอ้พวกเบื่อเมาหรือพวกไอ้ยางที่มันคันเนี่ยออกไป แล้วเราก็มานึ่งเป็นของหวานกอยอย่างนี้มันแซ่บๆ นะครับผม วิธีการมันก็มีขั้นตอนหลายอย่างนะครับ เบื้องต้นเราก็นี่นะครับ ผมก็ปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้คราวหนึ่งนะครับ ยังทันได้ฝานนะครับ เดี๋ยวเราสิมาฝานแล้วก็เราค่อยสิหม่ากันนะครับ แต่คันอันมีความคันนะครับ คันผู้ใดแพ้ก็ใส่ถุงมือ แต่ว่าผมมันน่าจะหนังหนา <laughs> พอจับได้อยู่นะครับ บ่คันหลายนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ นี่เนาะ เราก็ฝานนะครับผม ฝานให้เป็นลักษณะของเป็นแว่นเนาะครับ แฮ่งบางเท่าใดแฮ่งดีนะครับผม บางมันก็สิ เวลาเราไปอัน ไอ้หม่ามันก็สิมีไอ้จืดเร็วเนาะ เขาเอิ้นจืดเนาะ หม่าก็สิจืดเร็วนะครับ หนาเกินไปก็สิใช้เวลาโดนนะครับผม ฝานเป็นแว่นจังซี่นะครับ แว่นใหญ่ๆ ก็ได้ครับ ฝานบางๆ นะครับผม ย้ำเตือนนะครับ คันผู้ใดแพ้หรือว่าอันคันเนี่ย เพราะว่ากอยมันคันนะครับผม ก็ใส่ถุงมือก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ฝานใกล้แล้วแล้วนะครับ เตรียมไว้กะละมังอยู่นะครับ ก็สิได้หลายเติบนะครับ เอาฝานหน่วยนี้มันหน่วยน้อยมันนะครับ ฝานให้มันเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับผม เพราะว่าเวลาเฮามาเนี่ยมันก็ไอสารเบื่อเมาหรือสารคันสารไอ้นั่นในของไอ้กลอยก็สิจืดง่ายนะครับผม ปกติเนี่ยเขาเจ้ามานี่เขาเจ้าสิมาในลำธารเนาะครับ น้ำไหลเรื่อยๆนะครับผม มันจะแบบคือบ่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับผม แต่ว่าเขาก็บ่ได้มีลำธารเนาะ <laughs> อันนี้ก็สิใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับผม สูตรนี้คือก็สิมีนะครับ เดี๋ยวทำหนึ่งนะครับ ฝานแล้วนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ ฝานเรียบร้อยนะครับ ฝานเป็นแบบนะครับผม พยายามให้บางๆ นะครับผม ถ้าหนาเกินไปก็จืดยากนะครับผม จืดยาก ต้องบาง บางๆ จะได้จืดง่าย นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ฝานแล้วนะครับ ฝานแล้ว เฮาก็ เดี๋ยวเฮาสิมาเตรียมน้ำกันนะครับผม เตรียมน้ำสำหรับมาผ่ากอยนะครับผม เอาน้ำธรรมดานะครับผม เดี๋ยวเอาน้ำใส่นะครับ อันนี้คือเกลือแกงเฮานี่แหละครับ นี่เท่าไหร่ 150 กรัมนะครับ 150 กรัม ผมก็จะใส่เลยนะครับ 150 กรัม คนนะครับ คนให้เกลือละลายนะครับผม คนให้เกลือละลาย วับ เรียบร้อย น้ำยังบ่ทันไหลนะครับ แต่ว่าเฮาก็เอากอยนะครับผม ใส่ลงเลยนะครับ คือเฮามาเข่านั่นแหละครับผม คือเฮามาเข่านะครับ แต่ว่าเฮาใส่เกลือนะครับผม เพื่อว่าไอ้เกลือมันจะได้ดึงรสไอ้นั่นออกนะครับผม ไอ้แนวไอ้กอยที่มีคันที่มันเบื่อเมาออกนะครับ โอเค เอาพอประมาณนะครับผม ก็คือให้น้ำท่วมกอยแหละครับผม น้ำท่วมกอยนะครับ เต็มหม้อพอดีนะครับ เต็มหม้อพอดีนะครับ เต็มหม้อพอดี ผมไปนะครับ กอย อันนี้เฮาก็มาไว้จัก 3 มื้อนะครับ แต่ว่าคันเฮามาลักษณะนี้ เฮาต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำ บ่ให้น้ำมันบูดนะครับผม ถ้าน้ำมันบูดแล้วกลิ่นมันจะ กลิ่นของกอยก็สิ เวลาเฮานึ่งมันก็สิบ่โสภาปานใดนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ น้ำเกลือแกงนะครับ แช่มาไว้นะครับผม อีก 2 ถึง 3 มื้อเฮามาเปลี่ยนน้ำนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นี่ มากอยนะครับผม เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อเฮามาเปลี่ยนน้ำกัน นี่นะครับ หลังจากที่มากอยไว้ 3 มื้อนะครับ 3 มื้อ 3 คืนนะครับ นี่มีเมือกสารเมาสารอิหยังกันละลายออกมานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาถ่ายน้ำนะครับ ถ่ายน้ำอีกรอบนึง เรามาไว้อีกจัก 3 มื้อนะครับผม เพื่อว่าให้กอยจืดเนาะครับผม นะครับ ก่อนอื่นเฮาก็เอาไอ้ซาวเอาไอ้กอยออกก่อนนะครับ ก็สิเป็นนิ่มๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับผม ซาวเอากอยออก เพื่อเปลี่ยนน้ำนะครับ ซาวเอากอยออก โอ้ กลิ่นแฮงอยู่ สะเด็ดน้ำออกนะครับ น้ำที่มานะครับ ปานน้ำเข้ามาคือกันนะครับ ที่ออกนะครับ แล้วเฮาสิล้างน้ำไอ้ตัวนี้จักรอบหนึ่งเนาะ เพื่อว่าให้ไอ้กลิ่นไอ้ที่ว่าไอ้แช่ครั้งแรกที่มันกลิ่นแบบ รู้สึกว่ากลิ่นแบบลักษณะการมาเนาะ มันสิมีกลิ่นฉุนๆ จักหน่อย <laughs> กลิ่นคือข้าวบูด <laughs> กลิ่นคือเฮามาข้าวค้างไว้จัก 2-3 มื้อนะครับ อันนี้จำเป็นต้องล้างออกให้ดีจักหน่อยนะครับ เพื่อว่าน้ำที่สองเนี่ยจะได้จืดเร็วขึ้นนะครับผม ก่อน ก่อน 3 มื้อ 3 คืนก็ยังบ่จืดดีนะครับ เพื่อว่าเพราะกอยนี่มีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดบ่จืดนี่ คันเฮากินเข้าไปนี่ อาจสิถึงกับผู้ใดแพ้อาจสิแบบอันตรายฮอดชีวิตได้นะครับ แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้สะอาด ให้จืดนะครับ ให้รสเบื่อเมาจากหัวกอยนี่ออกให้หมดนะครับผม เกลือครับเกลืออีกรอบหนึ่ง ใส่เกลือเข้าไปอันนี้ถุง100 กรัมหมด150 กรัม150 กรัม ละลายเกลือในน้ำนะครับ เกลือละลายเรียบร้อยนะครับ เอากรอกอยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เนื้อก้อยก็เริ่มนิ่มแล้ว เนื้อก้อยลงไปแช่อีกรอบนึงนะครับ เริ่มนิ่มแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย นะครับ เอากระแสไว้อีกจัก3 คืนนะครับ3 มื้อ 3 คืนนะครับผม เอาก็สิได้กอยจืด พอจืดแล้วเขาก็เอาไปหนึ่งนะครับหนึ่งให้สุกแล้วก็ ใส่ถุงไว้ในตู้เย็นหรือใส่ถุงไว้ในอากาศ ห้องอุณหภูมิห้องนะครับก็ได้นะครับผมเพื่อเก็บรักษาไว้นานๆหรือว่า พอหนึ่งสุกแล้วก็เอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ในตู้เพื่อจะ เฮ็ดกับข้าวหรือเมนูต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าเข้าหนึ่งแล้วเขาก็ ขูดข้าวอ่อนห้อยน้ำตาลใส่บึกอือน้ำจังหน่อยโอ้แซ่บครับเนี่ยเมนูนี่ผมมักเลย <laughs> นี่นะครับสุดยอดของ เท่านี้ครับ สุดยอดของก่อยนี่เลยนะครับจังไหนผมก็ ฝากนะครับติดตามนะครับช่องกินเข่าท่งฟาร์ม Channel ของผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวมี อาหารเด็ดๆเมนูเด็ดๆหรือเกี่ยวกับ การกินอยู่แบบพอเพียงแบบวัฒนธรรมแบบอีสานนะครับแบบลูกทุ่งแบบบ้านหน้านะครับ บ้านป่าบ้านดอยผมก็จะสิมานำเสนอให้ พี่น้องได้ รับชมรับฟังเพื่อเอาไป ใส่ในชีวิตประจำวันนะครับ ขอบคุณเลยแหละครับ